สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ปอยครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับคุณแบงค์ครับ
<laughs> สาระแน GUN อี พี นี้ครับผมอยู่กับพี่ปอยพี่ชายผมครับกับงานอะไรนะครับพี่
งาน Military ShortRange ครับใน
ครับ
Operation ชื่อย่อยครับ Operation นะครับ
Operation
Broken Arrow ครับ
Broken โอ้โหพี่อันนี้คืออะไรเดี๋ยว backdrop ใหญ่ๆนี่คือ
Backdrop คือผู้สนับสนุนงาน Military ShortRange ในครั้งนี้ครับ
โอ้โห
ก็คือร้าน
ร้านปืนเอราวัณ
เอราวัณครับ
เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะฮะกับงานนี้
สปอนเซอร์ใหญ่สปอนเซอร์ใหญ่
ตัวเลือกใหญ่หลักๆเลยใหญ่ใหญ่แน่
เอาตรงๆก็คือเบิกเงินเยอะที่สุดในร้าน
<laughs> เสร็จแล้วพี่
ครับผม
นักกีฬาเยอะไหม
โอ้นี่เยอะครับประมาณเยอะสำหรับไรเฟิลนะครับประมาณเจ็ดสิบท่านนะครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะบอกกับ เอฟ ซี อย่างนี้ครับคือไรเฟิลเนี่ยมันเป็นกลุ่มคนเล่นปืนที่เล็กลงมาจาก IPSC กับ IDPA แต่ก็เป็นนักกีฬาในกลุ่มนั่นแหละแต่คือด้วยความที่ใบอนุญาตออกให้เฉพาะการกีฬา
ใช่
แล้วก็ด้วยความที่ option มันเยอะอ่ะมันของแต่งมันเยอะแล้วมันก็แพงอ่ะมีราคานิดนึงเขาก็เลยมีกลุ่มเฉพาะของเขาที่จะชอบจริงๆ
ใช่ บีบกลุ่ม แคบลงไปอีกใช่ชอบ
ชอบจริงๆขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยหกสิบกว่าท่านนี่ถือว่าโคตรเยอะนะแล้วก็ผมแอบเห็นมีเจ้าที่
ใช่มีทั้งมีของกองทัพเรือครับ
โอ้
ตำรวจ
ครับ
ทั้งตำรวจค่ายนครบาลนะครับแล้วก็หน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับแล้วก็มีของชุดทหารบกอ่า
ครับ อืม เดี๋ยววันนี้ผมจะไปสัมภาษณ์พี่ๆเจ้าที่ sniper ของเมืองไทย
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าเหมือนเขาได้มาฝึกฝีมือในตัวพี่
ใช่ครับมีทั้ง skill ทางงานกีฬา skill ทาง ทางยุทธวิธีนะครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นการอัปเกรด skill อย่างหนึ่งของเขานะครับ
เหมือนมาเพิ่มเวลตัวเองง่ายๆ
อืม
เอฟ ซี เหมือนคุณเล่นเกมอะอยาก transfer ตัวเองขึ้นไปเขาก็เอาอันเนี้ยมาเพิ่มเวลโอ้โห
ใช่ครับคุณแบงค์ใช่ครับ
มันหายากนะที่จะมีใครจัดในประเทศไทยที่ผมเห็นคือมีพี่ชายผม
ครับ
คือคนเดียว HellPig พี่ปอย HellPig จัดไรเฟิลทีกันอะไรที่โหดๆอ่ะเขาจัดหมดล่าสุดขาดทุนไปแสนฝ่าไม่เข้าใจจัดทำไม
ครับ ต้องอาศัยสปอนเซอร์เยอะๆครับสาระแน GUN เป็นสปอนเซอร์พี่ปอยได้นะครับ
สาแดกันเอาตรงนะสปอนเซอร์เข้าสาแดกันก่อนพี่วันนี้
ครับผม
Brunox ผมอยากเอามาให้นักกีฬาไรเฟิลทดลองดู
เมื่อกี้แอบเห็นนะขออวยหน่อยคือ Brunox เนี่ยก็ลองฉีด
ใช่
วันนี้ฝนตกในตอนยืนก็ยืนกลางฝน
ฝนตก ครับ
แล้วนักกีฬาไรเฟิลเป็นกลุ่มแปลก
ครับ
ฝนตกเขาไม่ไม่กลัวไม่ถอย
เพราะ
ก็ทุกคน military spec อยู่แล้วอุปกรณ์ปืน
อ๋อ
military นะครับ
คือสเปคกองทัพ
ก็ใช่ ใช่ก็พ่นออกไปลุยพ่นออกไปลุยกันนะครับ
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวผม insert ให้ดูนี่มีทั้งตัวพ่นล้างแล้วก็พ่นเคลือบมาดูว่าตากกาเขาเรียกว่าตากฝนแล้วก็ยิงอ่ะสนิมไม่แดก
ไอ้กระสุนไรเฟิลเนี่ย
ครับ
ความร้อนนี่มหาศาลคนละเรื่องกับกระสุนปืนสั้น
มันเท่าไหร่สามพันฟุต
โอเคไหม สามพัน ฟุตต่อวิ
ต่อวิโอ้โห
นะครับ สามพัน ฟุตวิ สองพันสี่ร้อย ฟุตวิ
ครับ
สองพันแปดร้อย สองพันเจ็ดร้อย ฟุตต่อวิ
ครับ
ความเร็วมหาศาลความร้อนนี่มือนี่แตะลำกล้องไม่ได้ร้อนนี่ร้อนปี๊ดเลย
โอ้โห
นะครับ ไอ้นี่เอาอยู่
เอาอยู่เอาอยู่
ลองมาแล้วตะกี้ลอง
บอกเลยไอ้ตัวนี้เอาอยู่
ไม่อยู่ครับ
เอาอยู่เอาอยู่งั้นพี่ปอย
ครับ ครับผม
รบกวนพี่พาไปข้างในหน่อย
ไปกัน
ไปเลย นี่เลยเดี๋ยวมาดูนักกีฬาที่เขาแข่งกันว่ามีใคร ที่มีปืนที่เทพกล้องเทพเพราะว่า กระบอกเนี้ยผมเล็งมานานแล้วผมไม่เคยเห็นเลยเดี๋ยวพอเขาจบแล้วเราไปถามเขาว่าเขาใช้กล้องอะไรแล้วก็เป็นปืนอะไรกัน
ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวพวกพี่ทำกันต่อ
พี่ว่ายังจบยังครับ พี่พี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สราวุธครับ
ครับพี่พี่สราวุธ
ครับ
ครับอีกท่านหนึ่งครับ
ผมโทนี่ครับ
พี่โทนี่ครับนี่
ครับ
วันนี้ครับ ผมรู้สึกว่าเห็นพี่เขาแล้วถูกชะตาตั้งแต่แรก
ขอบคุณครับ
ใช่ พี่วันนี้มาแข่งเนี่ย ใช้ปืนอะไรมาแข่งครับพี่
เอ่อเป็น Remington เจ็ดร้อยครับ
Remington เจ็ดร้อยอันนี้ body เดิมไหม
ขนาด อ่าเดิมๆเลยครับเป็นตัว Magpul จากโรงงานมา
อืม
ใช่ครับ เป็นสต็อกเดิมเลย
ครับ
เราก็ใส่อุปกรณ์เพิ่มก็เป็นพวกขาทรายอ่าเป็น scope
ครับ
แหวนและพวกนี้ระดับน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดลั่นไกใหม่ครับ
scope นี่เป็นของยี่ห้ออะไรครับพี่
เป็น Burris เอ็กซ์ ที อาร์ ครับ
เอาราคาคร่าวๆได้ไหม
อืมน่าจะอยู่ประมาณสักห้าหกหมื่นประมาณนี้ครับ
ห้าหกหมื่น
ใช่ครับ
อืมพี่โทนี่ครับ
ใช่
ครับ
พี่ใช้ปืนอะไรแข่งครับวันนี้
ผมใช้ Remington เจ็ดร้อย เหมือนกันครับผมเอส
เจ็ดร้อย
พี เอส ครับ
อ่า หมายถึงว่าโครงมันแต่งมา
อ๋อโคมเป็นของ เอ็ม พี ที ครับ ครับ
อ๋อ กล้อง scope แล้วพี่
scope เป็นของอ่า Vortex Strike Eagle ครับผม
พี่ แล้วปกติเนี่ย ผมถามอย่างหนึ่งล้างปืนเนี่ยพี่ให้สนามล้างหรือว่าล้างเอง
ส่วนใหญ่จะล้างเองครับ
ล้างเอง
ใช่ครับ
ล้างเอง ปกตินี่คือก็ทิ้งไว้นานไหมโศกไว้นานไหมหรือว่าต้องแช่น้ำยาหรือว่าต้องทำไงพี่ เพราะว่าผมไม่มีความรู้เลยการล้างปืนยาวเนี่ย
ก็ ก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีตัวเป็นไกด์ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราก็แทงน้ำยาทิ้งไว้
อืม
สักห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ใช้แส้โสก
อ
แล้วก็เป็นผ้าดันครับ
ืม
ครับ
ใช่
ห้าถึงสิบนาที
ใช่ครับ
พี่โทนี่พี่ล้างปืนเองหรือว่ามีคนล้างให้ครับพี่
ครับ ล้างเองครับแน่นอนครับ
ล้างเอง
ครับ รักเหมือนลูกครับ เราก็ต้องล้างเอง
รักเหมือนลูกล้างเองนะ
ใช่ครับ
อา ๆ คนอื่นล้างนี่เราไม่ไว้ใจแน่นอนใช่ไหมครับ
ล้างเอง นี่วันเนี้ยผมอ่ะมีผลิตภัณฑ์ของผมเอง
ครับ
อืม
ชื่อ Brunox เป็นของสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองล้างให้พี่
อา
นะ
แต่ต้องล้างดี ๆ ล้างดีใช่ไหมครับ?
ถ้าลงอ่างได้ก็ลงอ่างเลยพี่
แฮ่
โอ้โหสุดยอด
เข้าทางเลย งั้นเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่านะ ไม่ต้องไปล้างแล้ว หยอก ๆ
เอางี้เดี๋ยวผมพาไปเก็บบรรยากาศภาพสวยๆของพี่เขาแล้วก็เดี๋ยวไปดูกัน ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้ยิงนะครับไม่ได้ยิงนะเดี๋ยวตอนยิงไพ่เสร็จตอนยิงไพ่เสร็จนะครับนักกีฬา
ก็จบไปครับพี่วันนี้โคตรมันอ่ะภาพสวยๆเต็มเสียดายไม่ได้เห็นยิงไพ่ทำไมเวลาไม่พอหรือว่าไงพี่
เวลาไม่พอครับพอดีไม่คาดคิดว่าฝนจะตกแรงขนาดนี้นะเบรกไปนานนะครับ
เวลา อ่าผลเนี่ยอุปสรรคอย่างหนึ่งแล้วไม่พอคือด้วยนักกีฬาที่เยอะทำให้เวลาเนี่ยมันมัน balance มันมันไม่
ใช่
balance กันเมื่อกี้ที่กะว่าเอ้ยจะให้ FC ดูว่าเขายิงไพ่กันไปเป็นยังไงมันมันมันอ่ะมันมันตอนที่เขาบีบเวลากันอ่ะ
ใช่
และคือระยะร้อยเมตรเนี่ยคือระยะที่แบบสองสองสามกับสามศูนย์แปดห้ามหันกันได้
ใช่
พี่ปิด อี พี ให้ผมหน่อย
ก็ยังไงนะครับก็อันดับอันดับแรกนะครับก่อนปิด อี พี ก็ฝาก subscribe นะช่องสาธารณ GUN นะครับแล้วก็อยากเชิญชวนคนที่สนใจไรเฟิลนะครับก็เข้ามาร่วมเล่นกับเรานะครับไม่เป็นอะไร
ครับตองสารแน่ครับ
ยิงไม่เป็นยังไงติดขัดตรงไหนนะครับติดต่อเราเดี๋ยวเราช่วย cover นะครับอะไรที่จะทำให้ไม่เสียเงินเสียทองได้ <laughs> เราจะช่วยไม่ให้เสียเงินเสียทองนะครับ
เดี๋ยวนะผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อของ HellPig เอาไว้ตรงนี้เป็นเพจของ
ครับ
HellPig ของพี่ปอยโดยตรงมีเบอร์พี่ปอย พี่หน้าใหม่ใครที่อยากเข้ามาพี่รับสอนหมดรับจบหมด
ดูแลหมดเลยครับไม่เอาเงินเอาทองมาซ้อมด้วยกันแนะนำกันที่สนามได้หมดเลยครับมือไม่ต้องมาโรงเรียนเลย
ผมให้ ให้ฝากคอร์สพื้นฐานผมเห็นอยู่ในเพจ
อ๋อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราจะมี
เออ
ถ้าเป็นไรเฟิลแรงสูงนะครับเพื่อการกีฬาเราก็จะมีชุดอยู่สัตหีบเป็นครูต้นนะครับเป็นสถาบัน
ครับ
Last Shot อยู่ที่สัตหีบสอนไรเฟิลแรงสูงอยู่แล้วถ้าเอาพื้นฐานพื้นๆก็มาเรียน rimfire ไรเฟิลกับเราเหมือนกันทักษะเดียวกันทุกประการแต่เป็นจุดสองสอง
พี่
แอล อาร์ นะครับทักษะเดียวกันเลยนะครับ
ก็คือพลเรือนน่ะที่ครอบครองจุดสองสองตั้งแต่ แอล อาร์ กับแมกนัมเนี่ยคือคุณเอามาเรียนกับพี่ปอยได้
ใช่เลยใช่เลย
มีและคือจะไต่ไปถึงสองสองสามหรือสามศูนย์แปดค่อยว่ากัน
ถูกต้องครับถูกต้องแวะมาเล่นด้วยกันนะครับ
อ่ะอย่างนั้นอย่าลืมครับฝากให้ผมด้วยครับสาระแนGUN